สวัสดีค่ะ Toyota Vigo Cab นะคะ รุ่นนี้ท่านใดกำลังตามหานะคะ ลองเข้าไปรับชมตัวจริงกันก่อนได้ค่ะ ไปทดลองขับกันดูนะคะทุกท่าน Toyota Vigo Cab นะคะ รถ ปี ศูนย์หก ตัว E ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สดได้ผ่อนได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะคะ สำหรับท่านที่ติดเครดิตนะคะ ติดล่าช้า ติดค้ำ ติดบัตร สามารถออกรถได้ทุกกรณีค่ะ รถพร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอนค่ะ เครื่องเกียร์ดีมากๆ ช่วงล่างแน่นๆ หน้าตาเดิมๆนะคะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอค่ะทุกท่าน ขับขี่ได้สบายใช้งานได้ดี แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าค่ะ สนใจไปดูตัวจริงได้ที่หนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และสามารถติดต่อกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายไปชมไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ